ไปหาทวดจ้า
ฮาดูบิตา
ไปหาทวดจ้า
ฮาดูบิตา
หาทวดจ้า
ฮาดูบิตา
หาทวดจ้า
หาช่วยหาช่วย
<laughs> ไปหาลุงวิทย์จ้า
ฮาดูบิตา
เป่าไปหาทวดเหรอคะ
หาช่วย
หาทวดทวดจ๋า
พยายาม
ทวดจ๋ารออยู่นะ
อายุนี้นะ
ทวดกินอะไรจ๊ะ
กินหมา
<laughs> ไม่ใช่กินหมาก
กินหมา
เออใส่กอไก่ด้วยไม่ใช่กินหมากินหมากทวดกินหมาก
กุ้งกินหมา
เคี้ยวหมาก
หมา
ไม่รู้เลยอะไรวะ
เอาชิง
อะชิงเลยเหรอ
เอาชิงทวด
อ๋อทวดรอหนูนะ
ไปจัง
น้องพลอยกำลังไปหา
บายบายบาย
โอ้ bye bye ตลาด <laughs> bye bye ได้ไงตลาดโน่นเนี่ย
บายบา
bye bye แม่ค้าจ๋า
ย
แม่จ๋าแม่ค้าขายของเหรอจ๊ะ
ขายของจ้า
ขายอะไรมั่ง
ขายว่าก็ดูไหล
ขาย ไก่ KFC ไหม
ไม่ขายจริงๆนะ
หรอตรงไหน
ตรง
ตรงเนี้ย
ขายอยู่
ขายอยู่คิดถึงแม่แอนไหม คิดถึงแม่แอนไหม แม่แอนมาแล้วนั่น แม่แอนติดไฟแดงแล้วนั่น แม่แอนจ๋า
แม่แอนตามมาเร็ว
ตามมาเร็วพ่อบอยคิดถึงพ่อบอยไหม คิดถึงพ่อบอยไหมลูก พ่อบอยจะไปลำแล้ววันนี้ พ่อบอยจะไปลำ อยู่ไหนนะ อยู่ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดค่ะ
หักแล้วหักแล้ว
หักแล้วหักแล้ว
ยังหักแล้ว
แรงหักแล้ว
เนี่ยพ่อบอย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยติดไฟแดงก่อนจ้า จ้า
สีไฟแดงก่อนจ้า
ติดไฟแดงนะคะตอนนี้นะคะ
อ้ำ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 
น้องพลอยหัวเราะเลย น้องพลอยร้องไห้เลย
ไม่ร้องไห้
เอาน้องพลอยยิ้มไหม
ไม่ต้องยิ้ม
น้องพลอยเป็นทำไมอ่ะน้องพลอยน่ารักไหม
ไม่น่ารัก แต่ยังร้องไห้อยู่
ตาเล่ร้องไห้เลย
แต่ยังร้องไห้อยู่
บอกให้ตาเล่หลับสิ
จะจับ แต่นอนหลับ ตาเล่นอนหลับ ก็จะได้จะไปกินหนังของพี่
น้องเพชรนอนหลับสิ
ไปเลย
ไปแล้วไฟเขียวแล้วค่ะ
ไป Let's go.
<laughs> Let's go. Let's go.
Let's go นะ
Let's go ใครห้วยเตยเหรอคะ
งาน Let's go.
Let's go.
Let's go.